ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวสวนชาวเกษตรกรผู้เพิ่นมักปลูกมันสำปะหลังกันสู่ขู่สู่คนกันแล้วกันเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับอยู่กับผมโอโลโน Channel ครับผมก็ห่างหายจากหน้าจอ YouTube ไปหลายเดือนคือกันครับแต่ก่อนนี่ผมเฮ็ดคลิปบักการปลูกบักแตงโมเนาะครับผมพี่น้องหลายๆคนก็กด subscribe ไว้แต่ว่าผมก็ยังบ่ลืมการปลูกแตงโมเดี๋ยวผมก็สิมาปลูกแล้วอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่ครับแต่ว่าคลิปนี้ครับผู้ใดมาปลูกมันสำปะหลังครับผมก็สิพาพี่น้อง มาเบิ่งว่าหลังจากที่ผมได้ปลูกมันสำปะหลังไปแล้วหนึ่งเดือนกับอีกสิบมื้อนะครับผมได้เฮ็ดอีหยังแน่เนาะครับผมสิมาเว้าสู่ฟังคลิปนี้ครับก่อนอื่นกับผู้ใดมักปลูกมันสำปะหลังมักเฮ็ดเกษตรก็กด subscribe แล้วก็ให้กำลังใจกับโอโลโน Channel ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับผมคลิปนี้ก็เป็น อี พี แรกเลยก็ว่าได้ครับผมที่ผมเฮ็ดเกี่ยวกับมันสำปะหลังเนาะครับผม ก่อนอื่นครับมันสำปะหลังที่ผมได้แพนกล้องไปให้พี่น้องได้เบิ่งต้นคลิปเนาะครับอ่า ได้เดือนหนึ่งกับอีกประมาณสิบมื้อครับผมก็ได้ทำการไถเบิกไถเบิกแล้วก็พรวนดินนะครับกำจัดหญ้าออกนะครับก็ใส่แรงงานคนนี่แหละครับในการพรวนดินครับผม แล้วก็พรวนดินเสร็จผมก็ได้ทำการใส่ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอัดเม็ดนะครับสูตรตัวหนาสูงนะครับแล้วก็สูตรเสมอนะครับสองอย่างผมก็ได้ใส่ไป แล้วก็ผมก็ ใส่มูลขี้งัวปุ๋ยหมักนั่นเองครับเข้าไปอีกนะครับผมจะวางไว้ข้างบนหลังร่องเลยครับผมบ่ผมบ่วานลงไปนะครับเนาะผมเอาไว้หลังร่องเลยที่ผมเอาไว้หลังร่องก็คือว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับพอเฮาไถกบแล้วนะครับขี้งัวปุ๋ยเคมีมันจะอยู่ด้านบนร่องนะครับผมมันจะซึมซับเร็วนะครับฝนตกลงมาถูกนะครับถูกขี้งัวถูกปุ๋ยหมักมันก็จะซึมซึมน้ำปุ๋ยหมักลงไปใต้ดินครับ นี่แหละครับต้นมันสำปะหลังที่ต้นน้อยๆของเฮาก็จะเขียวงามเร็วครับผม กะข้างหลังผมที่ผมแพนให้เบิ้งครับกะหนึ่งเดือนกับอีกสิบมื้อเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งนะครับว่าต้นมันสำปะหลังอายุหนึ่งเดือนนี่ งามซ้ำใดหรอครับผมอ๋อ ผมลืมไปอีกครับนอกจาก ใส่ปุ๋ยอัดเม็ดปุ๋ยเคมีสูตรตัวหนาสูงแล้วก็สูตรเสมอแล้วครับผมใส่ขี้งัวปุ๋ยหมักกันบ่ครับแล้วผมก็ฉีดพ่นฮอร์โมนตัวหนาสูงอีกครับผมนี่แหละครับมาเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งว่ามันสำปะหลังของผมนี่อายุหนึ่งเดือนกับอีกสิบมื้อนี่งามซ้ำใดครับพี่น้องกะบาง บางส่วนกับบางงามครับเพราะว่ามันเป็นน้ำดินนะครับผมไปไปติดตามกันเลยครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับที่พี่น้องเห็นอยู่ทางพุ่นก็ปลูกไปแล้วนะครับเป็นมันต้นฝนนะครับผมอันนี้ผมก็เพิ่งปลูกเนาะครับช่วงฝนมาเนี่ยแหละครับผมเพราะว่าเฮ็ดบ่ทันเนาะครับเนาะมาผมพาไปเบิ่งไกลๆครับ โอ้แดดก็ร้อนจัดครับพี่น้องนี่ครับผมหลังจากที่ผมได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วเนาะครับแล้วก็ไถกบนี่ครับ ต้นมันของเฮานี่ความสูงกะบางต้นกะโอ้ฟุตหนึ่งครับพี่น้องครับไม้บรรทัดหนึ่งสามสิบเซนก็ถือว่างามขึ้นเร็วครับผม มีหญ้าหลกออกจักหน่อยครับผม นี่ครับ บางต้นกะ บ่ทันได้ใหญ่เนาะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องผู้เพิ่นมักปลูกมันสำปะหลังครับ แปลงนี้ผมใส่รถปลูกเนาะครับ ผมใส่รถปลูกเบิดแปลงเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง ที่ผมว่าปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยมูลหมักเนาะครับ ผมเอาวางไว้หลังร่องเนาะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกนี่มันจะซึมลงไปครับพี่น้อง มันจะได้ผลดีครับ ถ้าผมเอามาใส่ข้างๆนี่ก็ได้คือกันครับ แต่ว่าปุ๋ยหมักของเฮานี่มันจะบ่พอครับ ผมก็เลยบ่เอาใส่ใหญ่ใหญ่ในร่องแล้วก็ไถกบเนาะ ผมก็เลยเอาวางข้างหลังร่องนะครับ วางซับวางกันไปครับผม ปุ๋ยเคมีคือกัน เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนครับพี่น้อง นี่ก็กำลังงามครับ หนึ่งเดือนก็อีกสิบมื้อนะครับ นี่ นี่ครับ ผมมาอัปเดตคลิปแรก ผู้ใดเขาเบิ่งแล้วก็กด ซับสไครบ์ไว้นะครับ สิบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมสิไปหาทายเกษตรกร ผู้เพิ่นมักปลูกมันสำปะหลังคือกันครับแล้วก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดจังใดหัวมันใหญ่เนาะครับ แล้วก็สิมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ กด ซับสไครบ์ไว้ครับ นี่ครับผม บางหม่องบางพื้นที่ดินก็บ่งามครับ นี่บางหม่องดินงามก็โตเร็วคือกันครับกำลังเขียว ผมใส่ปุ๋ยเคมีเนาะครับ สูตรตัวหนาสูงแล้วก็สูตรเสมอเนาะครับแล้วก็ปุ๋ยมูลหมักขี้งัวเนาะครับ นี่ฝนตกมาถึกแล้วรอบนึงเนี่ยดินหนาเทิงนี่ดำเลยครับถือปุ๋ยมูลงัวนี่ดินหนาเทิงนี่จะดำสีดำเปลี่ยนสีเลยครับ ถือว่าได้ผล ถ้าฝนตกมาอีกมันก็จะซึมซึมลงไปหารากครับ นี่ครับ มันของเฮาก็จะเขียวงาม แปลงนี้ผมทดลองแปลงแรกครับผม แล้วผมก็ฉีดพ่นฮอร์โมนตัวหนาสูงคือกันครับ เป็นปุ๋ยเกรดครับผม นี่ครับ พอเดือนที่สองเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกครับว่าผมจะฉีดหยังเนาะครับ แต่ว่าฮอร์โมนนะครับ สูตรตัวหนาสูงนี่ ผมจะฉีดทุกเจ็ดถึงสิบห้าวันเนาะครับผม เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งก็กดติดตามกันไว้ครับ พี่น้องครับ ผู้มักปลูกมันสำปะหลังเนาะครับ ผู้เป็นเกษตรกรมักปลูกมันสำปะหลัง ราคามันสำปะหลังกะบ่เป็นราคาหรอกครับ แต่ว่าอาจจะมีข่าวดีครับพี่น้อง อาจจะมีข่าวดีอยู่ พี่น้องก็อดทนเอานะครับ ชาวเกษตรกรชาวสวนทั้งหลายเนาะครับผมก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ให้กำลังใจกับโอโลโน Channel ก็แล้วกันเนาะครับผม ครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องอยากเห็นแปลงมันสำปะหลังนี่นะครับ ที่เป็นสีดำๆน้ำเงินนะครับ ถ้าพี่น้องอยากเห็นให้กด ซับสไครบ์ไว้นะครับ กดติดตามผมไว้ครับ เดี๋ยวตอนขุดเนาะครับ เดี๋ยวตอนตัดลำผมก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ก่อนสิฮอดนั้นผมก็สิอัปเดตทุกอย่างเกี่ยวกับมันสำปะหลังให้พี่น้องได้เบิ่งแหละครับ แล้วก็เฮ็ดคลิปออกมาให้หลากหลายที่สุดครับผม นี่แหละครับผม แปลงมันสำปะหลังแต่ก่อนผมปลูกแตงโมครับ ครับผมเป็นยังไงแน่ครับพี่น้องครับผู้มักปลูกมันสำปะหลังพี่น้องชาวเกษตรกรชาวสวนสุขุสุคนนะครับผมผมก็ได้พาพี่น้องมาอัปเดตใน อี พี แรกนะครับหลังจากที่ผมได้ปลูกมันสำปะหลังไปแต่ก่อนผมก็เฮ็ดแปลงแตงโมนะครับสำหรับการปลูกมันสำปะหลัง ข้อดีของการปลูกแตงโมคือเฮาปลูกแตงโมไปแล้วครับในแปลงนั้นครับผมพอเฮาเอามันสำปะหลังมาปลูกมันสำปะหลังงามแฮงครับผมอย่างเช่นเชกแปลงนั้นครับที่ผมถ่ายให้เบิ่งครับ นี่แหละครับผมงามแฮงครับ ก็คือมันได้ปุ๋ยจากแปลงแตงโมนะครับผมโอเคครับเกษตรกรท่านใดมักเฮ็ดเกษตร มักการปลูกมันสำปะหลังหรือว่าเกษตรรูปแบบอื่นๆนะครับกดติดตามผมไว้ครับ โอโรโน Channel กลับมาแล้วครับผมผมสิไปอัปเดตสู่อย่างเกี่ยวกับการเกษตรครับผมการเกษตรพอเพียง ผมสิถ่ายทอดหรือว่าผมสิไปนำความรู้ไปหาความรู้มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ โอโรโน Channel ครับเพื่อที่สิมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเกี่ยวกับการเกษตรให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับผม หาพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ